ผมมองงานแต่ละชิ้นเหมือนผลงานมันเป็นแบบชิ้นสุดท้ายเราแล้ว ถ้าถ้าเราจะไม่ได้วาดแล้วชิ้นนี้เราจะ ใส่กับมันยังไงอะไรแบบเนี้ย เราจะได้ยัดความสร้างสรรค์เราลงไปในแต่ละชิ้นได้แบบไม่ต้องกัก เราเราต้องไม่หยุดอยู่กับที่ฮะแล้วก็ ซื่อสัตย์กับสิ่งที่เราชอบอะฮะ สวัสดีครับ ชื่อสุวรรณกิจไกรคุ้มครับ ชื่อเล่นชื่อเสมาครับ ปัจจุบันเป็นศิลปินอิสระครับ มี ไอ จี ไปติดตามได้ชื่อสุบรรณกิจเป็นภาษาอังกฤษครับ ผมให้นิยามมันว่าเป็นแบบไทย miniature ก็คือภาพไทยขนาดเล็กบนพื้นที่เล็กๆ เหมือนแรงบันดาลใจเริ่มต้นผมได้มาจาก เวลาตอนเราไปดูจิตรกรรมฝาผนังที่วัด เวลาว่างคนอื่นอาจจะไปห้างกัน ผมชอบแบบไปเดินดูจิตรกรรมฝาผนังในวัดวัดสุทัศน์วัดพระแก้วอะไรแบบเนี้ย เราก็เห็นว่าแบบ จริงๆนอกเหนือจากโครงใหญ่ที่เขาจะพูดถึงเรื่องศาสนาฮะ สิ่งที่น่าสนใจคือวิถีชีวิตในแต่ละยุค จิตรกรรมไทยมันมีหน้าที่สะท้อน ยุคสมัยของมันที่มันเกิดขึ้น แล้วทำไมยุคนี้เราจะวาดสิ่งของเครื่องใช้ที่เราใช้อยู่ไม่ได้ เราก็สามารถเอาแบบเรื่องใกล้ตัว มาใส่ในผลงานเราได้ แล้วมันเหมือนเป็นการแบบคอนทราสต์กันระหว่างสองสิ่งที่ไม่เข้ากันนะฮะ เป็นเทคนิคที่เก่าที่สุดมาเล่าเรื่องที่ใหม่ที่สุด ผมก็ยัง respect คนที่เขาทำงานอนุรักษ์อยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆของประเทศ หลายๆข้อมูลหรือหลายๆอย่างของผมแบบลายผ้าหรือลายชฎาอะไรแบบเนี้ย เราก็ยังต้องพึ่งพาจากงานศิลปะแบบอนุรักษ์ เพื่อเอามาพัฒนาเป็นศิลปะแบบสมัยใหม่ครับ ศิลปินเราเกิดมาในยุคนี้มันผ่านมาไม่รู้กี่ยุคกี่ศิลปินที่เกิดขึ้นบนโลกครับ เราต้องทำยังไงก็ได้ให้เรามี character ที่ไม่ซ้ำกับศิลปินท่านอื่น เพราะว่าถ้าเราทำเหมือนเหมือนศิลปินท่านอื่น ไม่ว่าเราจะทำดีขนาดไหน คนก็คิดว่าแบบยังอยู่ใต้ใต้เงาของศิลปินท่านนั้นอยู่ครับ แรกๆก็เครียดนะฮะ เหมือนแบบการค้นหาตัวเองในในแบบนักศึกษา วิชาศิลปะ ทำนู่นทำนี่อะไรที่คิดว่าแบบเป็นกระแสที่คิดว่าดีเราก็ ทำหมด จนสุดท้ายแล้วเราก็แบบเริ่มมองสิ่งใกล้ตัวว่าแบบที่ที่จริงแล้วเราชอบอะไร หรือสิ่งที่มันมีอยู่แล้วเราลองมาปรับมุมมองแบบศิลปะไทยเรามาปรับมุมมองนิดเดียวใส่ความเป็นปัจจุบันหรืออะไรแบบเนี้ยเข้าไปแค่แค่แบบเติมความคิดสร้างสรรค์จากสิ่งที่มันมีอยู่เดิมมันก็จะกลายเป็นสิ่งใหม่ขึ้นมา แล้วอยู่ดีเราไม่ต้องแบบวานาบีที่จะให้คนอื่นจำว่าเราเป็นยังไงที่สุดแล้วคนอื่นก็จะจำเราเองจากผลงานของเราโดยโดยที่เราไม่ต้องฝืนมาก ความเก่งอะฮะทุกๆคนแบบ มันสามารถฝึกได้ จากสิ่งต่างๆที่เราชอบแล้วฝึกจนชำนาญนะครับแต่ผมว่าเรื่องที่สำคัญมากกว่าความเก่งคือวิธีคิดมุมมองแล้วการสร้างสรรค์อะไรแบบเนี้ยครับอย่าปฏิเสธตัวเองว่าเราชอบอะไรหรือเรามีเรื่องอื่นๆในชีวิตที่เราสนใจอะไรบ้างเอามาผนวกกับงานศิลปะของเราไปเลยแบบผมชอบเล่นเกมชอบอ่านการ์ตูนแล้วทำไมเราจะมาใส่แบบในงานศิลปะเราไม่ได้อะไรแบบเนี้ยแล้วการที่เราสื่อสารศิลปะไปด้วยการไม่หลอกตัวเองอันนั้นน่ะผมว่ามันจะทำให้คนดูอะแบบเข้าถึงเราเข้าถึงงานศิลปะที่เราสื่อสารได้ดีที่สุดครับคือมันเป็นเหมือนความฝันหมายเลขศูนย์ของผมเลยว่าแบบอ่าจริงๆผมทำงานศิลปะไทยแล้วคิดว่าเออเราคงโตแค่ในประเทศนี่แหละฝรั่งเขาน่าจะไม่เข้าใจศิลปะไทยหรือรูปลักษณ์ที่มันเป็นเฉพาะขนาดนี้แต่ว่าลึกๆเรามีความฝันว่าเราอยากเห็นงานเราไปอยู่ใน museum ต่างประเทศแต่ก็ไม่กล้าฝันแต่ว่ามันก็น่าจะใกล้ความเป็นจริงแล้วในในปัจจุบันเราก็มีโอกาสได้ไปแสดงต่างประเทศหรืออะไรแบบนี้ผลตอบรับมันก็มันก็ดีกว่าที่เราคิดไว้เราก็เหมือนแบบจริงๆเราก็แค่กังวลไปเองหรือกลัวไปเองว่าแบบเขาจะไม่เข้าใจหรือเปล่าแต่ที่จริงแล้วศิลปะไม่ว่ามันจะรูปแบบไหนมันจะแบบนิดมากเป็นมีความ exotic มากๆแต่ว่าที่สุดแล้วเขาก็จะเข้าใจในแบบของเขาตามประสบการณ์ของเขาปัจจุบันก็ภูมิใจกับตัวเองนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้กดดันตัวเองขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้คาดหวังกับตัวเองมากขนาดนั้นให้มันรู้สึกว่าแบบเอ่อเสร็จชิ้นหนึ่งก็ภูมิใจก็นั่งดูรูปตัวเองก็โอ๊ยสวยดีนะเราก็วาดดีนะอะไรแบบเนี้ยแล้วที่สุดแล้วผลลัพธ์ให้มันเป็นแบบเป็นเรื่องของอนาคตเรื่องของของโชคชะตาหรืออะไรที่มันจะถูกกำหนดไว้